สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam แจ็คได้เพิ่งทานได้เพิ่งจะได้ทานข้าวเช้าตอนเวลากี่โมงเนี่ย4:30ซึ่งน้องคนนี้น้องบุตรเป็นลูกค้าประจำที่ร้านอยู่แล้วนะคะ แล้วโลกกลมมากเพิ่งมารู้ว่าน้องอ่ะ มาทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมเนาะ
ครับพี่
วันนี้มีอะไรมาบอกเพื่อนๆคะ
วันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ที่มีเข้าร้านพี่แจ็คแค่ไม่กี่ร้านนะครับ ก็คือว่า Moroccan Oil นั่นเองครับ
นี่อีตัวเด่นมันนะคะ เพิ่งมารู้ว่าน้องทำตรงนี้นะคะ คนไหนคุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะ เขาโฆษณาหลายตัวเลยเนาะ
ครับพี่
อะไรบ้างอะไรบ้าง TOT
มี TOT มี True Move
แล้วก็
มี Toyota มี Ford
ค่ะ
Tisco Bank Nature Gift ครับ
เยอะมากโฆษณานะคะ เพิ่งมารู้ว่าน้องอ่ะมาทำด้านผลิตภัณฑ์ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มันดียังไงคะ
ของ Moroccan Oil เนี่ยครับ ผมให้พี่สามคำพี่แจ็ค
ค่ะ
สามคำ
ว่า
Exclusive ใช้แล้วเห็นผล และหาซื้อยากมาก ผมบอกเลย เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ย ที่บริษัทผมนำเข้ามา จะลงเฉพาะร้านซาลอนเกรดเอเท่านั้น
เกรด A นะคะ แล้วก็ในสยามสแควร์มีกี่ที่คะมี
ก็คือ ที่เดียวที่เดียว
ปื้ม
ร้านพี่แจ็คเนี่ย
นิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากมีผมสุขภาพผมดีนะคะ แล้วก็ให้ผมเงางามนะสามารถใส่ค่ะ
แบบพี่แจ็คเนี่ย
แล้วก็ทำผมเงางามปุ๊บ แล้วก็ต้องรักชาติด้วยนะคะ <laughs> โบลูกค้าลืม <laughs> ลูกค้าลืมไว้ค่ะ ก็ ลองมาใช้บริการดูนะคะ เกี่ยวกับทรีทเมนต์มีหลายตัวเนาะ
มีทุกอย่างพี่
ค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ ที่จะมีคนล่ำๆหล่อๆมาบริการทำสปาให้นะคะ เอาหุ่นอย่างนี้เลยเนาะอุ้ยทำไมแน่นนะคะ แน่ น้องบุตรอายุเท่าไหร่ 24 นะคะ เรียน BU เมื่อก่อนเป็น BU คิวบอย ตอนนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยก็จบแล้วยัง
จบแล้วสิครับพี่โอ้
คำถามมาหา นะคะ น้องอย่าลืมใช้อย่าลืมมาทำทรีทเมนต์หรือว่าซื้อตัวนี้ไปใช้ที่บ้านนะ แล้วพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์คนไหนมาทำผม พี่แจ็คจะมีของแจกเนาะ แจกเป็นของ Moroccan Oil นะคะ แล้วก็เป็นเล็กๆอ่ะ เอ้ยไม่เอาพูดไม่พูดละ เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์ดีกว่า ให้มาเดี๋ยวเรามีของแจกนะคะ ยังไงเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ